เชียร์ไทด้ลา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 ลสดยอดครับสู้ครับี้สู้ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับวันนี้มาเชียร์ทีมไทยเอ่อผมชื่อแจ็คนะครับก็มาพร้อมเพื่อนๆกับกลุ่มทัพตะวันออกของพวกเรานะครับ ก็ตามไปเชียร์ทุกที่อันนี้มาจากประเทศไทยเลยใช่ไหมครับไม่ได้อยู่มีใครที่อยู่ที่นี่ไหมครับม่เลยครับไม่เลยครับมากันทั้งทีมาจากประเทศไทยหมดเลยครับเดินทางมาตั้งแต่วันไหนครับมาเมื่อวานวันที่13ครับครับตามถึงความมั่นใจหน่อยครับวันนี้อุตสาหเดินทางมาเชียร์ถึงที่นี่คุณชาติไทยชุดยุวิสิอยู่ในกลุ่มที่แข็งมากๆแล้วนัดแรกเจอกับญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับกับความมั่นใจในฐานะแฟนบอลครับคือจริงๆเรารู้ว่าเป็นรองนะครับแต่ไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไงเราก็ต้องเชียร์นะครับเพราะว่า มันก็เป็นรากฐานของบอลยู20นะครับก็นักเตะที่จะขึ้นชุดใหญ่ในอนาคตก็จะเริ่มมาจากยู20นี่แหละครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นดาวรุ่งของเราว่าเจอกับทีมชั้นนำในเอเชียเรายังฝีเท้าที่พอจะสู้เข้าได้ขนาดไหนครับเป็นไงบ้างครับเดินทางมาที่ยากไหมครับพักกันอยู่ยยทร่ไหนเลยพักอยู่ตรงถนนตรงเหมือน,ย,นอย่านใจกลางเมืองของ,งเซีง้เครับ แล้วก็มานี่ก็พวกเราเหมาทแท็กซี่กันมากันนะครับไกลมากนะนะครับแล้วก็แท็กซี่เขาพาปิดประตูด้วยแต่แต่ในที่ดีมากครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเราถึงที่นะครับล้วพาพาไปไม่ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ว่าการการลำบากเนี่ยลำบากแล้วเอ่อมาถึงขนาดนี้ในส่วนในในลึกๆแล้วเรามีความสุขในการที่มาเชียร์ทิมชาติไทยครับในความไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรมองขึ้นมาก็จะเจอพวกเราครับนี่ ที่พี่คาดหวังอะไรเป็นพิเศษจากการจะได้เห็นจากน้องๆในวันนี้ไหมครับคือความเป็นรวมพลังที่จะต่อสู้ถึงว่าคิดว่าเป็นรองนะครับแต่เราก็จะสู้เต็มที่ให้นักเตะสู้เต็มที่สุดความสามารถที่ซ้อมมานะครับแล้วก็ผลแข่งขันยังไงเราก็จะอยู่ข้างหลังพวกเขาเสมอนะครับคือให้น้องๆต่อยอดดีกว่าต่อยอดเพื่ออนาคตเนาะอ,อย่างน้อยหลายคนเชื่อว่าอนาคตทีมชาติแน่นอนทีมชาติชตุดใ,ใหญ่นะครับอตยเล่นตยเล่น We Thailand, Thailand, we're Thailand, we're Thailand, la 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 la, la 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 la, la la, la la la. ขอบคุณครับ,รบอมอยากบอกแฟนๆทางบ้านบ้างครับเกี่ยวกับการเชียร์ทีมชาติไทยชุด U ยี่ิบมชเอเชียรครับมีก็ <c oughs> ผมคิดว่า U ยี่สิเนี่ย <c oughs> ก็ <c oughs> มันมันเป็นเยาวชนที่จะขึ้นมาชุดใหญ่นะครับก็อยากให้แฟนๆทางบ้านส่งแรงใจเชียร์นะครับไม่ว่าจะทีมชาติชุดไหนก็คือทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ <c oughs> ก็ให้ความสําคัญเหมือนกันนะครับก็วันนี้เราจะต่อยอดเป็นยังไงก็ U ยี่สิก็สําคัญที่จะส่งผล ให้กับทีมชาติไทยเนี่ยเป็นบันไดที่จะต่อไปในรุ่นทีมชาติชุดใหญ่ครับ,คครบสู้ๆครับขอบคุณมากเลยครับ